คบซ้อนฝาแฝดสายสัมพันธ์สามวันเลิก บ้านที่เมืองจีน บี้กุ๊บกิ๊บ รักเจ็ดเดือนป๋องลูกสาว ห่างกัน สามพันสี่ร้อย กิโล ต้องเลี้ยงลูกเองคุณแม่สายจี๊ดกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์เปิดใจถึงปมในวัยที่ไม่เคยบอกใคร ลั่นถ้าบี้ทำภาคทำหนึ่งครั้ง เซ็นใบหย่าทันที พร้อมเผยสิ่งสำคัญของรักระยะไกลคือ รักกันเข้าใจอย่างที่เราทราบกันดีว่าทั้งคู่นั้นไม่ได้มีเวลาด้วยกัน เพราะต้องทำงานอยู่คนละที่ มันมีปัจจัยที่สำคัญอยู่ไม่กี่อย่าง คือรักกันไว้ใจทำตามเป้าหมายที่ฝัน อะไรที่ทำให้ชีวิตพังอย่าไปยุ่งปกติรับงานอยู่เมืองจีน แต่บี้ทำภาคและบี้ทำภาคที่ออกมาเผยประสบการณ์ที่ทำเอาพิธีกรต่างอึ้งว่าที่ผ่านมาเจ้าตัวเคยมีประสบการณ์คบซ้อนกับหญิงสาวฝาแฝดคู่หนึ่งในเวลาเดียวกัน ล่าสุดต้องบินกลับไทยทันที และเมื่อช่วงวันเกิดของกุ๊บกิ๊บที่ผ่านมา บี้ได้ทำเซอร์ไพรส์โดยการซื้อบ้านราคา สามสิบ ล้านให้เป็นของขวัญวันเกิด แต่ล่าสุดบี้ก็บอกว่าได้ตัดสินใจไม่ซื้อบ้านใหม่แล้ว เพราะด้วยเรื่องการเงินที่ต้องใช้เยอะมาก คำนวณไปมาน่าจะเกิน สามสิบ ล้าน มีค่าใช้จ่ายเยอะ เพราะเพิ่งมีลูกอีกคน อีกทั้งตอนนี้ยังไม่สามารถกลับไปทำงานที่เมืองจีนได้ เลยต้องใช้จ่ายอย่างประหยัด รัดเข็มขัดไปก่อน อันไหนไม่จำเป็นก็ตัดออก ก่อนหน้านี้เคยมีข่าวว่า บี เค พี เอ็น หรือทำภาคชี นักร้องลูกครึ่งไทยไต้หวัน จะพาภรรยาและลูกสาวอย่างกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์และน้องเป่าเป่าย้ายไปอยู่ด้วยกันที่ประเทศจีน เพราะช่วงหลังเส้นทางการทำงานในต่างแดนของหนุ่มบี้เริ่มสดใส แต่ล่าสุดเหมือนเจ้าตัวกำลังลังเล เพราะอาจย้ายไปอยู่ไต้หวันหรือฮ่องกงแทน ผมไปหลังตรุษจีนครับ ตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่าจะให้เขาไปอยู่ที่ประเทศไหน เพราะอาจจะไม่ได้ไปอยู่ที่จีน อาจไปอยู่ไต้หวันแทน ซึ่งเป็นบ้านเกิดของผม หรือไม่แน่อาจจะให้เขาไปอยู่ฮ่องกง คือผมกำลังตัดสินใจอยู่ว่าประเทศไหนเหมาะกับเป่าเป่าที่สุด เหตุผลที่เราไปที่นั่นก็เพื่อเป่าเป่า เนื่องจากเราอยากให้เขาได้เรียนที่นั่น ซึ่งเราในฐานะพ่อแม่ เราก็อยากมอบการศึกษาที่ดีที่สุดให้กับเขา จริงๆปีนี้ผมกับกุ๊บกิ๊บมี plan ทำอะไรกันอีกเยอะครับ ดังนั้นเราจึงต้องดูก่อนว่าก่อนที่เป่าเป่าจะเข้าโรงเรียนทุกอย่างมันสำเร็จแค่ไหน เพราะถ้ามันสำเร็จมากเราก็จะได้เดินหน้าตาม plan ต่อไป